หัดเล่น หาเพื่อนค่ะ
สวัสดี <coughs> สวัสดีค่ะ
หัดเล่นเหรอครับ
ค่ะ
หัดเล่นนี่เล่นแบบไหนครับแบบทีมแบบดูโอหรือว่ายังไงครับ
เป็นดูโอค่ะแบบทีมสุ่มไปมั่วค่ะ
อ๋อคือเราจะไปกันแค่สองคนเหรอครับ
คิดว่าได้ไหมล่ะเพราะว่าหัดเล่น
อ๋อผมไม่มีปัญหาไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้เก่งมาก เห็นเพื่อนหาเพื่อนเล่น
โอเคค่ะ
ก็เลยชวนมา อันนี้เล่น
คนเยอะไหมเนี่ย
ไม่เยอะไม่เยอะไม่เยอะถ้าคนเยอะเดี๋ยวมันจะแบบ เหลวหมดมันจะละลาย ปืนเนี่ยอันนี้คืออันนี้จริงจังนะอันนี้คือสอนเลย ปืนเนี่ยถ้ากดปุ่มยิงเนี่ยมันจะมีกระสุนออกมา
อ๋อ
อันนี้อย่าบอกใครเลยนะอันนี้ความลับเลยความลับเลย
โหเล่นมาไม่เคยรู้มาก่อนเลยเนี่ย
ใช่ไหมเออ
เดี๋ยวปุ่มยิงมันเป็นรูปอะไรหรอ
ปุ่มยิงมันจะเป็นรูปแบบว่าออกแนวแบบ มันจะเป็นรูปเหมือนคนอ่ะเหมือนคนอ่ะเหมือนคนนั่งยองๆอ่ะ
อ๋อ
นั่นแหละกดปุ๊บเดี๋ยวยิงเลยปรึ๊ดเลยเออรัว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 
อ๋อ อ๋อ
อย่าบอกใครนะนี่ความลับความลับ
โอเคค่ะ
มีเป่าสามยังอ่ะ
อืม ไม่รู้อ่ะดูยังไง
I got supplies.
ดูยังไง ดูริม อ่าเดี๋ยวเฮ้ยอะไรอ่ะ
ตรงกระเป๋า
มีปลาหมึกด้วยตรงกระเป๋าใช่มันเป็นกี่ขีด
ปลาหมึก
ของเธอยังเป่าน่าจะเป็นเป่าสองอยู่
มันมีสามขีดนะ
อ้าวแสดงว่าเป็นเป่าสามแล้ว กูมัวเลยวะ <laughs> อันนี้เฮ้ยชิบหาย อุ้ยโอ้โหเจอคนมันดัก ดีนะ ดีนะเรา ก็เก่งไงโอ้โห เฮ้ยมันดักเฮ้ยมันดักจริงมันนั่งดักอยู่ตรงเนี้ย
<laughs>
แต่ว่ามันมีเพื่อนนะมันแบบมัน
เพื่อนอยู่ไหมเนี่ย
ไม่เป็นกล่องเลยเธอระวังนะ การนั่งยิงเนี่ยจะทำให้เราคุมปืนง่ายขึ้นอันนี้คือข้อเท็จจริง อุ้ยเชี่ยเชี่ย
ไม่โดน
เธอ
ชิบหาย
ใจเย็น คานมาคานมาคานมาเรายังไม่เห็นว่ามันอยู่ไหนอ๋อเห็นละ เฮ้ยมันเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เราเห็นตัวเดียวอ่ะ
ไอ้หมวก
แต่มันล้มอีกแล้วมันล้มแสดงว่ามันมีเพื่อนนะเนี่ย เฮ้ยเราต้องเข้าวงแล้วว่ะ อุ้ยชิบหายโดนหลังยิง
Watch out!
ล้มเหรอเอาดี
ช่วยด้วย ล้มล้มล้มโดนหลังยิงมันมา
อ้าว
Don't give up.
ข้างหลัง ระวังระวังระวัง
Your teammates can still recall you.
ชิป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  ชิปหายแล้ว
ไม่หายไม่หาย
ชิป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 
ใจเย็นใจเย็น
เอาเข้าวงเข้าวงเข้าวง
เข้าวงก่อน เข้าวงวิ่งอีกทางนึงนั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวเราจะคอยสอนด้วยเอง
<laughs>
ทีนี้เนี่ย
ตลก
การปั๊มยาน้ำให้เต็มเอ้ยเธอโดนหลังยิงมันเห็น เธออย่ามองงั้นนั่นอยู่ตรงนั้นเออเออเธอ <laughs> ลงเนินไปก่อนลงเนินไปก่อนทั้งนั้นอะลงเนินไปก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ อย่าไปคิดมากอย่าไปคิดมาก
<laughs>
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าทำได้สวยเป็นการยิงขู่ศัตรูไปในตัว
เฮ้ยเสียงคืน
มีคน นั่นมันนอนอยู่มันนอนอยู่อย่าหลังหินทางขวามือขวามือที่เธอหันไปตะกี้นี้ไม่ใช่ไม่ใช่ขวามืออีก
กัน ขวา
300ที่300นั่นน่ะมันนอนอยู่เออนั่นแหละมันโดนอยู่เออลัดเลยลัดเลยลัดเลยลัดยิงอีก ใจเย็นใจเย็น
อ้าว
ใจเย็น ยิงยิง เออใจเออเออเอาเธอ
อ้าว
ถือว่าทำได้ดีแล้ว
อะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรเธอถือว่าเธอทำได้ ยอดเยี่ยม แล้วความสนุกของเกมเนี้ยมันอยู่ที่ไหนอะสำหรับเธอ
อืม ที่
เฮ้ย
อุ๊ย
ลั่นเธอลั่นฉันรู้
<laughs> ได้ยินเสียงปืนมั้งก็แบบหาคนอ่ะต้องมองหน้ามองหลังอ่ะ
อ๋ออันนี้คือความสนุกแล้วเหรอ
<laughs> อืม
มันไปเป็นความสนุกได้ไงวะ
ไม่ปกติเล่นRV อย่างเดียว
อ๋อปกติเล่น นี่อะไรอ่ะอู้ยคาเคนโอ้ยมันตีหนวดได้ด้วย
อะไรอ่ะ
มันคืออี
อะไรอยู่ในน้ำอ่ะ
มันคือหมึก มันคืออีเวนต์ใหม่ที่กำลังจะเข้าเป็นอีเวนต์ที่แบบออกแนวทะเลทะเลใต้น้ำ เขาเรียกว่ามาอวดโฉมให้เราแบบหุ้ยน่าเล่นจังเลยอะไรเงี้ย
อ๋อน่าเล่นจัง
อืม เออเนาะ
อุ้ยไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากูไอ้สัตว์
ยิง ยิงยิง ยิง ตามไปช่วย ยิงดูเหมือนจะเป็นบอท มันกำลังวิ่งเข้าไปในบ้านมันหันมาหาฉันเธอมันอยู่หน้าบ้านเปิดประตูมายิงมัน เปิดประตูมายิงมัน เปิด บ้านหลังนี้เธอ นี่
Watch out!
ตาม mark นี่เธอ อ้าว what เธอ ฮัลโหล
ตอนฉันนั้นยังตั้งตัวไม่ทัน ตอนเธอไปไม่ได้ลาสักคำ
เล่นไหมครับเล่นไหมครับ
เล่นครับเล่นเล่นได้เล่นได้หมดเลยฮะ
โอเคไม่สี่แต้มเนาะ
อ๋อไม่ซีเรียสไม่ซีอะไรเลยครับ
โอเค
ครับผมแล้วก็ไม่ซีเรียสด้วยฮะ
ซียูใช่ไหมคะ
ครับซีฟู้ดอร่อยฮะชอบชอบชอบอันนี้
ไม่ซีเรียสแต่ซียู
I got five.
อยากทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจ
อย่านะครับอย่านะครับหวั่นไหวง่ายนะครับ อันนี้มาด้วยกัน3คนรู้จักกันหมดแล้วใช่ไหมฮะ
รู้จักกัน
รู้จักกันเมื่อกี้ครับ
อ๋อรู้จักกันเมื่อกี้
แต่เบอร์สามไม่รู้ แต่พร้อมรับญาตินะคะ
พร้อมรับญาติ ไม่อยากเป็นแค่ญาตินะฮะ
อยากรับพี่น้องเพิ่มมาดิ
ไม่อยากเป็นแค่ญาตินะครับถ้าเป็นญาติ
แต่เป็นแค่พี่น้องนะ
นั่นแหละถ้าเป็นแค่ญาติมันก็เป็นได้แค่พี่น้องอะฮะ
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยัง
พอดีพี่น้องกับเพื่อนเยอะแล้วฮะ
โอ้ย ใช่ไหม
รับอีกคนจะเป็นอะไรไป คลิปตรงจะเยอะไปไหนวะ
กิฟตรงแท่งดำๆเหรอฮะ
หึ
เนี่ยเยอะมากเลย
กิฟตรงไงครับแท่งดำๆผมก็มีอยู่ครับแท่งหนึ่ง
แต่งดำ
ฮะ
บ้านเนี้ย สามบ้านเนี้ยสองอันเลย
Marked a location.
เพื่อนมี2อันเลยเหรอโอ้โห คนปกติเขาใช้อันเดียวก็น่าจะเหลือแล้วนะฮะ ไอ้แท่ง
ไม่วิ่งไปมันเจอมันอยู่สองอันคู่กันเลยเคยวิ่งไปเจอหมวกสามอยู่คู่กันก็มี
อะไรคือแท่งดำๆอ่ะ
forward gift ไงแท่งดำๆอ่ะ เธอจะดูไหมของเราก็มี
อ๋อ ไหน
ไหน <laughs> ไม่ปกติมันต้องปฏิเสธหรือไม่ก็แบบเคอะเขินไม่ใช่เหรออันนี้อันไหนไหน
ไหน อยากรู้ซะแล้ว
ไหนเฉยเลย
ก็อยากรู้เป็นยังไง
forward gift ไงแท่งดำๆอ่ะกิฟตรงน่ะ
ก็กิบตรงไง
ไม่ใช่แล้วอันเนี้ยไม่ใช่แล้ว
เหมือนแหมทำเป็นเหมือนไม่รู้นะแต่เราก็แอบรู้เหมือนกันนะ
อะไร
มันร้องแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านสามชั้นก็มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรก่อสร้างกำลังวิ่งไป
บ้านอ๋อมีบ้านสามชั้นดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้าเอาสามชั้นก่อน สวยโอ้โดนนัดสุดท้ายโชคดีชิบหายเลยกู โดนแบบกระปิกระปิ่งนึงอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้มีใกล้
ตัว
ตก
มีใกล้มีใกล้
ใกล้นะ
เลยยิงไง
มีใกล้มีใกล้มี
ตัวใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้
UMP
ตัวใกล้ตัวใกล้ตัวใกล้
โอ้ยเลือดเลือดอุ้ยอุ้ยอุ้ยแต่ละคนอุ้ยหน้ามากเลยอะ
อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยโอ้ยโอ้โหหลังยิงอีกโอ้โหไอ้ใกล้นี่ใกล้อยู่นี่ใกล้อยู่หิน นี้
Watch out!
เดี๋ยวนะอุ้ยตรงไหน
ไหน
น็อกหนึ่ง
สวยครับสวยสวยสวยน่ารักสวยมากเลย มันพยายามเน็ตเก็บผมว่ะเดี๋ยว
ให้รอเสาไหม
ไม่ผมสู้ชีวิตอยู่อะผมมันก็เลือดนักสู้ด้วยไงแล้วผมเข้า cover แล้วอะ
Thank you. Thank you.
โอ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยบอทไอสัตว์
เออ
บอทบอท
กูตกเอาโดนบอท
เพื่อนปับหยิกเนี่ยกูจะยังชอบนะ
มึงให้กูชุบ
จบแล้ว
แล้วคือลนไงจังหวะจะหันไปสวนยิงมันแม่งยิงปรึด ล่วงไงโอ้ สู้เขานะ นั่นแหละเอาแหละเก่งเก่งนะเก่งนะเก่งนะ อุ้ยเพื่อนมันห่วงเพื่อนมันห่วงคนนี้ของพี่มันห่วงมันห่วง โหคนนี้ห่วงจัดอะ
อาจจะไปสู้พี่ได้มั้งโคตรตึงอ่ะ
เอ้ยเฮ้ยโห อะไรอะ ยังไง โดน อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันมา เรื่องนี้นี่ไงเจอกระโดดยิงไงล่ะครับ
Awesome.
ทีมอีล่าแรง
อ้าวไม่โดน
อันนี้ตัวแทนจำหน่ายหรือเปล่า <laughs> หรือว่ายังไง โหเพื่อนไหวอะ เหมือนจะไม่ไหวนะ มันมาว่ะ
ขึ้นแล้ว
โอ้ย3-1
มึงไม่
สุดแล้วเพื่อนเก่งละเก่งละ
หมาแม่มาเลยใช่ไหม
เฮ้ยมีลูกด้วย
I got supplies.
แมวค่ะ
ไม่นั่นไงลูกเอ้าแมวไม่ใช่ลูกเธอเหรอ
Marked a location.
ใช่ลูกฉัน
เออ
เอง
I got supplies.
เห็นไหมเธอมี
ลูกชายสุดหล่อ
ลูกเธอมีหางด้วย
เดี๋ยวนะ โอ้ก็ตกใจว่าเสียงเท้ามาจากไหนเสียงเท้ามาขับเบอร์สี่นี่เอง
I got supplies.
เราก็มีนะหางอะ
พี่เป็นอะไรอ่ะ
แต่หางเรามันอยู่ด้านหน้าดิ
อ๋อเยอะอยู่นะ
เออ
หาง หางอุ้ยของหวยหน่อยดีมีหาง
<laughs> มันไปเวขอหวยได้ไงวะ หรือว่าช่วงนี้มันขัดสนจริงๆหรือว่า
หวยจะออกแล้ว
อ๋อหวยออกแล้ว
ไปซื้อเลยตอนนี้หวยออก
เออ
เออวันนี้หวยวันนี้หวยออก
ให้เลย58 58 85บอกเลย
โอเค ได้
ไม่ออก
มีบ้านขายบ้าน
จอก่อนนะไป
มีบ้านขายบ้านมีรถขายรถพูดแค่เนี้ยจริง
แปด
หมด
เดี๋ยวพับจอแป๊บ
สรุปหมดตัว
<laughs> หมดตัว
ครับจอ
พับจอเอาจริงเหรอ เธออย่าลืมไปโพสต์เฟซนะถ้าถูกหวยอ่ะพี่ Zemicolon เขาให้แม่น ตามเลย
ถ้าไม่ถูกจะด่านะ
ถ้าไม่ถูกก็ มัน เธอด่าเราไม่ได้ดิ
ด่าให้เลย
เธอด่าเราไม่ได้ดิเธอไม่ได้เป็นเพื่อนกับเราอ่ะ แล้วกูก็จะไม่รับด้วยประเด็น
เราจะแอดไว้ เราก็จะแคปไอดีไว้
โอ้โห
เก็บไว้ดีไว้ประจาน
เราก็จะตาม
เดี๋ยว
ทุกที่
30คูณไอ้20คูณ20มันขนาดนั้นเลยเหรอ มันโอ้ย
กำลังไปเติม
โอ้ยหลังยิงว่ะ
แตกเฉยๆสัตว์หัวแตก
เอาดิ เอาโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นโอ้โหไม่ปานีกันบ้าง มันชิดผมแล้วว่ะ โอ้โห
อุ้ย
ยอมใจมึงจริงเลยตรงไหนเคาะกูอีกเนี่ย ขอให้กูเปิดประตูอยู่นั่นเนี่ย
แต่นี่คือแบบโดนแบบมีมือที่สามตลอดเลย
จริงเหรอ
อืมเหมือนพี่แหละพี่ก็เขาโดน
ใช่ไหมพี่หนึ่ง
จริงเหรอ
อืม
จริงถึง
คนเราเนี่ย
อันนี้ก็ไม่เข้าใจถึงเราจะสวยจะน่ารักขนาดไหนก็ยังทิ้งเราไปอยู่ดี
อ่า คือ
อืม
ผมไอมีมือที่สามเนี่ยเคยเจอแต่ในหนังนะจริงมันงอกออกมาทางไหนลำตัวไหม หรือว่ายังไง
มันอ้อมันงอก
ไม่ใช่มันหมาย
ตาออกมา
อ๋อ
เขาเรียกว่ามันไม่ใช่มือที่สามเขาเรียกบุคคลที่สาม
อ๋อ บุคคลที่สามโอเค
ไม่มีเงินสักบาท
มีปะวะผมมี26 บาทเอาปะ
เอาครับ
อ่ะ
มีให้ยืม6 บาทเนี่ย
ผมมี26 บาทเนี่ย
I got supplies. I got supplies.
ไม่ได้ใช้เลยเหรอ
เอาเลยผมให้เพื่อนดีกว่า ผมเป็นผู้ให้ไงผมเป็นผู้ให้โนหนึ่งอยู่แล้วไง
เอา กูให้โนหนึ่ง
อ่า
เฮ้ย
ถึงจะ เงินเหลือ
เอาอะเอาเรื่อง
ผมนี่มีหมดให้หมดอะบอกเลย
เอาเพื่อน
ผมขอหน่อย <laughs> ยี่เพิ่งให้เขาอะ
เกือบดีแล้ว
เกือบดีนะเมื่อกี้เกือบดีนะเกือบดีนะเหมือนจะดีนะเมื่อกี้นะ
ผมว่าไอ
หักมุมเฉย
ผมว่าเออไอเราก็ยังอยากมีของที่อยากได้อยู่เหมือนกัน <laughs> บนหลังคามันก็มา
อยู่หินอยู่
หลังคาก็อยู่ เพื่อนยิงกดไว้เลยนะ
ก็นั่นแหละ
หลังคาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงหามุมยิงให้เดี๋ยวหามุมยิงให้
เพื่อนอย่าน็อกนะ
ได้ครับได้ครับจะพยายาม
มันยิงไป
มันอยู่ในบ้านแล้วโหเนตว่ะอยากเนตชิบหายเลยว่ะ มึงก็เนตกูเหมือนกันสินะชิบหายแล้วผมโดนไฟ
Help!
เออ
Help!
ผมไม่มีไฟวะแม่งเอ้ยเนตกูน้อยเหลือเกิน
Help!
เอียพี่โดน
เอ้า
มันเข้าบ้านเพื่อนแล้ว
พิษว่ะ
Watch out!
มันกำลังจะเข้าบ้านเพื่อนอะบ้านที่เพื่อนอยู่ตรงนั้นอะ
Watch out!
เฮ้ยมีรถมาหลัง
ระวังนะ
Don't give up.
เฮ้ยหลังเข้า
Your teammates can still recall you.
เต็มที่
โอ้โห มันวิ่ง <laughs>
โอ้โห
เจอวิ่งคู่
วิ่งคู่เมื่อกี้ถ้ามึงมีลูกซองนะมึงไม่รอดหรอก
เอานี่
โดดไปไปแหละ
มันคนละตี้กับไอ้นั่นเลยเนี่ยว่ะ
แบตผมจะหมดแล้วครับทุกคนเดี๋ยวผมพักก่อนก็ได้เดี๋ยวไปชาร์จแบตให้เต็มเปี่ยมก่อน
โอเคจ้า
ไว้เจอนะอย่าลืมนะ5885นะ10
โอเคครับ
บาทนะ10 บาท
เอาตอนบ่ายบ้า
เอ้ยมัน
กะถูกปะเนี่ย
มันลบแอดยังไงวะ
แคปไว้แล้วเว้ยแอดไปเหมือนเดิมอ่ะ
โอ้แคปไว้แล้วด้วยโอ้โหน่ากลัวชัด
จะตามไม่ง่ายหมดเลยใครรู้จัก ไอ้คนที่พี่รู้จักไปด้วย
น่ากลัวว่ะ